วันพุธที่ 10 เมษายน 2567 เวลา 10 นาฬิกา ดร.เอกพันธ์ อินใจเอื้อ นายกเทศมนตรีเมืองสุพรรณบุรี เป็นประธานในพิธีทำบุญและรดน้ำดำหัว แก่ผู้สูงวัย เนื่องในงานประเพณีก่อพระเจดีย์ทราย บ้านหัวถนน ชุมชนวัดไชนาวาส ครบรอบ 70 ปี ประจำปี 2567 พร้อมด้วย ดร.ศิริพร อินใจเอื้อ รองนายกเทศมนตรีเมืองสุพรรณบุรี และสมาชิกสภาเทศบาลเมืองสุพรรณบุรี เข้าร่วมพิธีดังกล่าวในครั้งนี้ ณ บ้านหัวถนน ชุมชนวัดไชนาวาส
ฟังพี่นี่ชวนพี่เชิญขวัญเอ้ยมันเปิ่นสะเทินท้อถอย ชีวิตชีวาเรานะน้อยๆรำแล้วจะพลอยลอยควางกลางลานดอกเอ้ยฟักทองรักจะร้องรำเต้น